แล้วก็ได้สร้างปัญหาในตอนที่กำลังเมายาทำให้เกิดปากเสียงกับเจ้าของที่นี่ อ๋อผลักปั๊บแล้วก็ นี่นี่เองเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตาย เป็นทางที่ผ่านไปยังห้องอื่นสินะ ดอยเข้าห้องผ่านรูนี่มัน โอ้ชิตทดลองในชั้นใต้ดินนี่นะ ไม่ใช่ความฝันมันความจริงงั้นเหรอ อุ้ย นี่มาลาฮีนี่หว่าลาฮีไม่นะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับในเกม Murder on Budapest หรือคดีฆาตกรรมในบูดาเปสต์นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็น part ที่ 7 แล้วนะครับผมซึ่งก็ part นี้ชื่อว่าแมวดำนะครับ ก็ กลับมา cast อีกครั้งเนาะ cast เกมอะนั่นแหละครับก็ช่วงนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เล่นโปเกมอนยูไนท์เลยนะครับผมแบบแทบจะไม่ตรงไม่แตะไอเกมนั่นเลยครับผมจริงเพราะว่าช่วงนี้ก็คือมันแบบ มีมิวมาด้วยครับมันแจกมิวนะแต่ว่าเราทำกิจกรรมถึงจะได้เจ้าตัวละครชื่อว่ามิวมานะครับผมซึ่ง ช่วงนี้ก็นั่นแหละครับไม่ค่อยได้เล่นเกมโปเกมอนอยู่ไหนเลยแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปลงด้วยเพราะว่าตัวใหม่ก็เอาจริงมันมีตัวที่มาก่อนมิวทูนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าชื่อบัตกิลาสมั้ง ถ้าผิดก็ขอไปด้วยนะ ก็นะครับผม หลังจากที่ว่าผมเจอคอมเมนต์หนึ่งใน แถวชุมชนนะครับผมที่ผมเคยโพสต์ไปว่าปลดล็อกโพสต์ชุมชนแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่า ให้นี่ขอ Facebook หน่อยลิงก์ Facebook อ่ะหมายถึงเพจเหรอใช่ใช่ใช่ขอเพจของพี่หน่อยเพจ Facebook พี่อ่ะ คือตอนเนี้ยผมยังไม่ได้สร้างเพจ Facebook ของตัวเองนะครับผมคือยังไม่สร้างเลยจริงๆนะ ก็ถามว่าเคยคิดจะสร้างไหมก็เคยคิดจะสร้างอยู่แหละ แต่ก็ไม่มีเวลาเลยครับจริงๆเพราะช่วงนี้ผมก็หมกมุ่นในการทำวิจัยแล้วก็สัมมนาครับผมเคลียร์งานของตัวเองเนาะ ก็นั่นแหละ ยุ่งมากครับยุ่งมากจริงครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือผมแบบสามารถแบบ ลงคลิปได้ประมาณ2คลิป3คลิปอะแต่ช่วงนี้คือได้แหละแบบอาทิตย์ละคลิปอาทิตย์ละคลิปประมาณเนี้ย ก็นั่นแหละนะถ้าผมว่างๆเดี๋ยวผมค่อยมาอัดอีกนะอัดเกมลง YouTube อีกอะช่วงนี้แบบว่า อัดได้แค่แบบอาทิตย์ละคลิปอาทิตย์ละคลิป นั่นแหละครับ เพื่อการไม่เสียเวลาผมว่าเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะไป เริ่มแบบเริ่มใหม่เลย part 7ป่ะวะมันนะ ใช่ part 7จริงด้วย ไปเลยครับผม ตอนที่7แมวดำ ห้องของดอย ตลอด60 ปีที่ผ่านมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยอเลสกับลูลูฆ่าคนเนี่ยนะ ก็มีการตั้งข้อสงสัยอยู่ว่าพวกเขา ลงมือฆาตกรรมในตอนที่เมายากันอยู่แต่ พอมาคิดถึงตอนที่ทั้งคู่มาถึงที่นี่ตอนแรกก็ยังดูปกติอยู่กันเลยนะคนเราที่ดูยากกันจริงเลย นักสืบติดต่อกับสถานีตำรวจแล้ว เพิ่งระบุ ตัวผู้ต้องสงสัยไป และหลังจากที่เช็คภูมิหลังแล้วก็พบว่าก่อนหน้านี้อเล็กซ์ มีการเสพยา เอาเสพยาเหรอ อ้าวผมไม่กี่บอกอ่านไม่ทันนะ แต่อ่านถามว่าถ้าผิดก็ขอไปด้วย นอกจากนั้นก็มีการตรวจค้นห้องของทั้งคู่นี่ ด้วย ปรากฏว่าพวกเขาเจอยา สรุปก็คือทั้งคู่กำลังเมายาในกระท่อมที่ห่างไกลผู้คนบนภูเขา อ๋อ นี่คือสีหน้าของคนเสพยาสินะ แล้วก็ได้สร้างปัญหาในตอนที่กำลังเมายาทำให้เกิดปากเสียงกับเจ้าของที่นี่ อ๋อผลักปั๊บ แล้วก็ นี่นี่เองเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตาย เฮ้อคำอะไรนะดอย อ๋อเปล่าครับ คือผมคิดอะไรตลกตลกได้นะ คือผมรู้ว่ามันไม่ใช่ไม่ควรขำ แต่ก็อดใจไม่ได้นะครับ งั้นเหรอ นายมีแผลที่ขานะ แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูให้ใหม่นะ โอเคครับ ขอบคุณครับ หัวเป็นยังไงบ้างล่ะ ยังปวดอยู่ไหม ครับ ก็นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะหายดีแหละครับ แต่ตอนนี้มันเจ็บเป็นช่วงๆนะครับ นี่มันคือยาอะไรเหรอครับ ผมต้องกินด้วยเหรอ นี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายที่นายจะได้กินยานี้นะ อย่างที่บอกเหมือนทุกครั้ง มันเป็นการตัดสินใจของนายว่าจะกินหรือไม่กิน จะกินยาไหม กินแม่งเลยละกัน โอเค กินครับ ดอยเลือกที่จะกินยา ให้พวกเรา กำลังใกล้ถึงฉากจบแล้ว ท่านเคยพูดไปว่าถ้านายกินยาอย่างต่อเนื่องแล้วก็น่าจะเห็นฉากจบ รับการบำบัด เจ้าไปยังมีฉากจบอีกแบบหนึ่ง ที่สุดขีดกว่าด้วยนะ มีฉากจบที่สุดขีดกว่าฉากจบได้ รับการรักษาอีกเหรอครับ ผมต้องทำยังไงถึงจะได้เห็นฉากจบนั้นเหรอครับ หลังจากที่นายเห็นฉากจบ รับการบำบัดแล้วและยังคงกินยาอย่างต่อเนื่อง ในรอบถัดไปนะ น่าจะได้เห็นฉากจบที่มันหลุดโลกเลยล่ะ ฉากจบที่หลุดโลกสุดขีดขนาดนั้นเลยเหรอครับ และก็ยังมีเงื่อนไขอีกนิดหน่อยที่ต้องทำในรอบหน้าที่เล่นนะ มีอะไรบ้างเหรอครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปเปิดประตูตะลุยดันเจียนที่ชั้นใต้ดินซะก่อน ประตูตะลุยดันเจียน ผมยังไม่เคยเห็นประตูนั้นเลยนะครับ ครั้งหน้าที่เล่นไปที่ชั้นใต้ดินเดี๋ยวก็ได้เห็นเองแหละ ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีเรื่องที่น่าติดตามตื่นเต้นรอนายอยู่ในครั้งหน้า ที่เล่นด้วยนะอีกอย่างหนึ่ง นายต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับใครสักคนที่นี่ หมายถึงใครเหรอครับนายต้องเป็นคนคิดเอาเองนะ ฟังเสียงหัวใจของนายซะ เดี๋ยวบอกครับ คือพวกเรากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ยนะ ขี่ม้าถล่มทำให้สมองผมเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องห่วงสมองนายยังคงปกติดี ก็แค่อาการช็อกนะ พักผ่อนเดี๋ยวก็หายเอง โอเคขอบคุณครับ หมอเดินออกจากห้อง เฮ้ย นึกว่าเราจะจบแล้วซะอีก แต่ดูเหมือนว่าเรากำลังกลับมาจุดเริ่มต้นกันใหม่สินะโอ้โหเสียงมอเตอร์ไซค์แบบผ่านหูเลยเมื่อกี้ ซึ่งก็คืออเล็กซ์กับลูลูเป็นคนฆ่าเจ้าของกระท่อม ทั้งคู่มึนเมากับยาและก็ฆ่าเจ้าของ พอหายเมาก็หนีกันออก มาและสุดท้ายก็หลง กันจนมาถึงที่นี่อ๋อเมามานี่เอง ตอนนี้รู้แล้วว่าทั้งคู่คุยอะไรกันในห้องสมุดอเล็กพูดว่าไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นนั่นมันหมายถึงเรื่องที่กระท่อม แล้วใครเป็นคนฆ่า ทั้งคู่ที่นี่กันล่ะ คนอื่นที่อยู่กระท่อมที่นี่หรือเปล่านะ มีใครคนอื่นนอกจากอเล็กซ์และลูลูที่พวกเรายังไม่รู้จักอีกหรือเปล่าพวกเขาอาจจะตามล้างแค้นให้กับเจ้าของกระท่อมก็ได้ แต่มันก็ฟังดูไร้เหตุผลอยู่ดีทำไมคนที่เขาพักต้องทำขนาดนี้ด้วยล่ะใครเป็นคนทำและทำไมต้องทำแบบนี้กันด้วยนะ เมียว เอ๊ะแมวเหรอ เมียว เสียงร้องมาจากไหนกันนะ ตู้เสื้อผ้าดิ เสียงมาจากตู้เสื้อผ้าหรือเปล่านะ ข้างในนั่นเคยมีศพของช่างไฟอยู่นี่นะ หายใจลึก1 2 3อ้าวไม่มีอะไรกันเหรอ เมียวข้างหลังภาพวาดนะเมียว เป็นไปไม่ได้ โดยยกภาพวาดออกจากกำแพง เมียว เสียงมาจากข้างในกำแพงสินะ พลูโตอยู่ในนั้นหรือเปล่า ดอยเขาที่กำแพง โอ้ นี่ผมต่อยทะลุกำแพงเลยเหรอเนี่ย ตอนนี้มีวอลเปเปอร์ปิดช่องว่างไว้อยู่งั้นเหรอ นี่อย่ามาทำให้ฉันตกใจแบบนี้สิ มีอะไรข้างในนั้นกันนะ ต่อยฉีกวอลเปเปอร์ออก โอ้ทางลับไอ้เหี้ย นี่มันทางลับนี่นะ เมียว พลูโต จะเป็นกันดีตามไปดีไหมนะ ก็ตามไปสิครับรออะไรโอเคพลูโตต้องทำไปเลย ถ้าผมไปหาคำตอบของความลับที่นี่ที ดอยคานตามพลูโต ข้างในนี่มันแคบชะมัดแทบจะเกือบพอดีกับคนคนหนึ่งเลยแฮะ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ไว้นะ โอ้พูโตอยู่นี่เองเหรอ มีทางแยกแฮะ ไปทางไหนดีนะ โอ้โหโหนายคือดอยที่ยังตามหาฆาตกรไม่เจอสินะ ไปทางซ้ายสิเมียว ส่วนทางขวาไปได้ก็ต่อเมื่อเห็นฉากจบที่เจอฆาตกรตัวจริงแล้วนะผมต้องเห็นฉากจบก่อนถึงจะไปทางขวาได้สินะ ถ้างั้น เห็นรอบสองเนื้อเรื่องก็จะเปลี่ยนไปตามที่คุณหมอบอกสินะ เดี๋ยวนี่ผมกำลังคุยกับเมลอยู่นั่นเหรอ หรือว่าผมสมองผมมีปัญหาจริงนะเนี่ยใจเย็นเข้าไว้ไปทางไหนดีนะ ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายแล้วกันนะ ไปทางซ้ายกันเถอะ ทางตันเหรือเนี่ยเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่กำแพงนี่นะ ดอยดันกำแพงที่อยู่ข้างหน้าของเขา ตรงนี้ก็ถูกวอลเปเปอร์ปิดไว้เหมือนกับห้องของผมเลย เป็นทางที่ผ่านไปยังห้องอื่นสินะ ดอยเข้าห้องผ่านรูนี่มัน โอ้ชิตทดลองในชั้นใต้ดินนี่นะ ไม่ใช่ความฝันมันความจริงงั้นเหรอ อุ้ย นี่มาลาฮีนี่หว่าลาฮีไม่นะ มีหน้าทำไมถึงหาที่เจอติดอยู่ที่นี่นี่เอง พวกนั้นทำอะไรกับเธอได้ไงกันผมต้องพาเธอออกมาเดี๋ยว คนที่อยู่ข้างหน้าเราคือลาฮีตัวจริงหรือเปล่านะ ล่าสุดผมเคยเห็นแฟ้มการทดลองของลาฮี ผมจะทำยังไงดีถ้าเกิดว่าลาฮีที่อยู่ข้างหน้านั้นเป็น monster นะ ไม่รู้อะแต่ว่าผมอยากช่วย ถึงจะเป็นอย่างนั้นผมก็จะทิ้งเธอไว้ที่นี่ไม่ได้อยู่ดีผมต้องพาเธอออกไป ดอยยกเก้าอี้ลงยกเก้าอี้ขึ้นมา1 2 3ดอยทุบกระจกแตกด้วยเก้าอี้ ลาฮีลาฮีตื่นเร็วเข้า นอยเหรอ นายมาหาฉัน ใช่แล้วผมช่วยเธอยังไงล่ะ ตอนนี้ทุกอย่างกระจ่างหมดแล้วเธอคือหลักฐานว่าคฤหาสน์หลังนี้มีอะไรเกิดขึ้นแน่ก่อนอื่นต้องออกจากที่นี่ก่อน เธอมีทางผ่านไปที่ห้องผมอยู่นะ พวกเราไปรอที่ห้องกันเถอะทั้งที่ไฟดับเมื่อไหร่แล้วเราจะออกจากที่กัน จับตัวไหวหรือเปล่า ยังไหวอยู่ ดอยและลาฮีออกจากห้องผ่านรูเดิม ผ่านทางแคบทางผ่านแคบหน่อยนะตามผมมา มันแคบจริงๆเนี่ยแต่พวกเราก็ใกล้จะถึงกันแล้วนะ ไม่นานต่อมา ลาฮีเธอเป็นไงบ้างยังอยู่ข้างหลังผมอยู่ดีใช่ไหม พวกเราใกล้ถึงแล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น บอกไว้ก่อนว่าผมอาจจะเผลอปุ๋งได้นะ ฮะผมแค่ล้อเล่นนะดอยว่าไง ฉันไปกับนายไม่ได้ขอโทษนะ นี่เธอหมายถึงอะไรนะโกรธผมเหรอผมแค่ล้อเล่นนะฉันไม่รู้สึกโกรธเลยนะฉันแค่ต้องไปสาสางเรื่องที่ยังค้างคาไว้อยู่นะ เรื่องที่ยังค้างคาไว้ เธอ เรื่องที่เธอ ต้องทำก็คือเรื่องที่ต้องออกไปและให้โลกรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะเราใกล้จะถึงแล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ให้ขอโทษจริงตอนนี้ฉันยังบอกเหตุผลไม่ได้ แต่เดี๋ยวนะก็จะรู้เอง ขอบคุณนะที่คอยอ่อนโยนกับฉันนะลาก่อนเธอมาถึงหมายความว่าไงอะ ลาฮีลาฮีเธออยู่ไหน ลาฮี นี่เป็นห้องผมเหรอ เมื่อกี้มันความฝันหรือเปล่านะ มันเป็นไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ดอยลุกขึ้นและเดินไปที่ภาพวาดบนกำแพง อะไรกันไม่มีทางลับนี่นะ เมื่อกี้ความฝันจริงงั้นเหรอ และลาฮีอยู่ไหนกันนะ เสียงเคาะประตูดังขึ้นที่ประตูใครนะ พ่อบ้านเองครับ คุณปาร์ค พ่อบ้านเปิดประตู มีเรื่องอะไรเหรอครับ พวกเราเจอเหยื่อคนที่สามแล้วล่ะคนนั้นก็คือลาฮีฮะ เดี๋ยว มันจะจบงี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ ลาฮีคือเหยื่อคนที่สาม เดี๋ยว มันเร็วไปเปล่า เมื่อกี้คือความจริงสินะที่ว่าลาฮีอยู่ในตู้แก้วนั่นน่ะ ตอนที่8ความจริงของคดี โอเคครับเอาว่า part นี้ก็จบเร็วมากนะแบบเร็วจริงๆเร็วแบบไม่รู้ตัวเลยว่ามันใกล้จะจบแล้วคือตอนนี้เราเดินทางมาถึง part 8แล้วนะครับผมซึ่งก็ มันจะมีเรื่องพิเศษปลดล็อกด้วยนะครับซึ่งก็ผมยังไม่เล่นก่อนนะเอาว่าเล่นวันอื่นก่อนแล้วกันนะ ก็นะครับผมอย่างที่บอกครับตอนนี้เรื่องก็ใกล้เข้าถึงความจริงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม ก็ ผมได้รู้ว่าตอนนี้ลาฮีน่าจะแบบ เป็นเหยื่อคนที่3ผมไม่รู้ว่าลาฮีตายหรือเปล่าหรือยังไม่ตายหรือแค่โดนจับตัวไป ผมไม่รู้ว่านั่นคือความฝันหรือความจริงที่ผมไปที่ดันเจียนน่ะนั่นแหละครับ ก็ยังงงอยู่นะเมื่อกี้แบบมึนมากเลยอันไหนความฝันอันไหนความจริง นั่นแหละครับก็ ไม่ใช่พูดแล้วเนาะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับมันจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย